สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับรายการคุยกับคนเด่นนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์พรานไพรสุวรรณนะครับ ท่านเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ ห้า จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งท่านก็ดูแลในเรื่องของด่านควบคุมโรคติดต่อ ที่จะพูดคุยกับเราในวันนี้ สวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับในเรื่องของอ่าด่านควบคุมโรคติดต่อ อ่าระหว่างประเทศเนี่ย ของเรามีด้วยกันทั้งหมด ห้า แห่งมีที่ไหนแล้วก็การทำงานเป็นอย่างไรบ้างอยากให้คุณหมอเล่าสักนิดหนึ่งครับ
ก็เล่ายืนพื้นก่อนนะ ภารกิจของกรมควบคุมโรคเนี่ยในส่วนหนึ่งก็คือโรคติดต่อ
ครับ
นะครับ โรคติดต่อนี้มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่มันเป็นโรคที่ไม่ได้เป็นของประเทศเรา แต่มันจะเป็นของประเทศอื่นในโลก ซึ่งก็สามารถจะเข้าสู่ประเทศเราได้ อาจจะติดมากับคนเดินทาง
อืม
หรือว่าติดมากับพวกสัมภาระต่างๆ หรือว่าพวกสินค้าต่างๆก็ได้นะครับ ทางประเทศเราก็มันก็เหมือนกันทั่วโลกแหละ แต่ทุกประเทศก็จะมีด่านควบคุมโรคติดต่อ
ครับ
ระหว่างประเทศนะครับ ตามช่องทางที่มีการเข้าออก ในอย่างของประเทศเราก็จะมีร่วม ห้าสิบ กว่าแห่งเนาะ แต่ว่าที่อยู่ในเขต แปด จังหวัดที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ ห้า ดูแลอยู่เนี่ย ของเราก็จะมีอยู่ ห้า แห่ง
อืม
เป็น ด่านทางเรือซึ่งเป็นนานาชาตินะครับ ก็อยู่ที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภออำเภอบางสะพาน
อืม
เรียกว่าท่าเรือประจวบคีรีขันธ์
ครับ ครับ
แต่ว่าที่ตั้งอยู่ที่อำเภอบางสะพาน อันที่สองก็เป็นด่านท่าอากาศยาน อันนี้ก็เป็นนานาชาติเหมือนกัน ก็จะ จะเป็นอยู่ที่ท่าอากาศยานหัวหินที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อืม
อันนี้ก็คือจะมีเครื่องบินของประเทศไหน หรือว่าเรือของประเทศไหนก็มาลงได้ก็จะมีคนนานาต่างชาติเข้ามาเยอะๆ
ครับ
ส่วนอีกสามแห่งเนี่ย เรียกว่าเป็นด่านพรมแดนหรือด่านทางบกนะครับก็จะติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
อันนี้ถ้าเป็นทางเทคนิคก็จะมีเรื่องว่าเป็นเรื่อง เป็นพหุภาคีไบแลเทอรัลคือว่าถ้าเรากับพม่าตกลงกับกับประเทศเมียนมาตกลงกัน ก็จะมีที่สิงขร
ครับ
เป็นผ่อนปลนชั่วคราว แล้วก็มีที่สังขบุรีที่กาญจนบุรีก็เป็นเป็นชั่วคราว แต่ที่เป็นถาวรแล้วก็มีการกิจการเยอะๆก็ก็ คือเต็มรูปแบบเนี่ยจะอยู่ที่พุน้ำร้อนที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นสำคัญที่จะมีบุคคลประเทศที่สามก็คือที่ไม่ใช่พม่าไม่ใช่ไทยอ่ะเป็นชนชาติอื่นสามารถที่เดินผ่านหาประเทศสองประเทศเนี่ยสามารถจะมาเข้าประเทศทางจุดนี้ได้ด้วย
ครับ
ในช่วงที่เปิดนะแต่พอดีช่วงนี้เนื่องจากทางพม่าเขามีปัญหาภายในเขาช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการให้ให้เข้าออก
อืม
แต่ว่าทุกวันก็มีกิจกรรมก็คือมีการส่งสินค้าผ่านตลอดนะครับ
อืม
ก็คือบนพรมแดนนี้ก็จะมีการส่งสินค้าทุกวันนั่นแหละ แล้วก็เราก็ต้องดูแลเรื่องสินค้าเรื่องเรื่องคนที่มาส่งคนควบคุมพาหนะบางทีตัวสินค้าตัวคนไม่เข้าก็จริงแต่ว่า แต่ว่าตอนที่ขนถ่ายสินค้าอาจจะเอาเชื้อโรคมาติดเราได้เราก็ต้องมีการไปคัดกรองคนที่มาส่งสินค้าที่มันอยู่แค่แนวพรมแดนเราก็ต้องมีการคัดกรอง
อืม
ส่วนถ้าเป็นด่านนานาชาติที่หัวหินที่เครื่องบินกับที่
ท่าเรือ
ท่าเรือเนี่ย
ครับ
ก็มีคนเข้าประเทศตลอดแต่หัวหินนี่จะเป็นผู้โดยสารแล้วก็แต่ถ้าแล้วก็พวกผู้บังคับเอ่อเป็นผู้บังคับยานพาหนะส่วนที่ท่าเรือเนี่ยมันเราไม่รับไม่รับเรือโดยสารมีแต่เรือสินค้าแต่ก็จะมีลูกเรือที่หมดสัญญาจ้าง
อืม ครับ
เขาก็จะเข้าประเทศเราคือไม่เขาไม่อยู่ในเรือต่อแล้วเขาจะกลับบ้านเขาแล้วเขาก็ขอขึ้นบกเลยก็ก็จะมีเป็นเป็นเข้ามาแล้วก็ทำการตรวจคัดกรองแล้วก็รับเข้าประเทศให้ครับ
อืมก็คือเป็นเป็นลูกเรือที่หมดจากสัญญาจ้าง
ทาง
อืมครับก็คือซึ่งก็คือในด่านห้าแห่งเนี่ยจะคือแบ่งเป็นอยู่ที่กาญจนบุรีสองแห่งนะครับอย่างที่คุณหมอบอกก็จะมีเป็นด่านถาวรแล้วเนี่ยก็คือที่บ้านพุน้ำร้อนนะครับแล้วก็ที่สังขบุรี
ใช่ใช่ แต่เกาหลียังไม่ถาวรโอเค
ยังยังไม่ได้ถาวร
เออใช่ยังอยู่ในไม่ไม่เต็มรูปแบบไม่เต็มรูป
อืมเรียกว่ายังไม่ได้เต็มรูปแบบนะครับทีนี้อ่าในในแต่ละวันที่คุณหมอบอกว่าในในจุดผ่านแดนของของแต่ละด่านเนี่ยปัญหาที่เราเคยเจอหรือว่าโรคติดต่อที่เราเคยเจอหลักๆหรือว่าหนักๆเลยเนี่ยมันเคยมีแบบไหนบ้างครับคุณหมอครับ
ครั้งที่รุนแรงมากๆก็คือเป็นส่วนหนึ่งของตอนที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า
อืม
โดยเฉพาะโควิดเอาถ้านับตามความแรงนะ
ครับ
พวกเดลต้านี่จะจะถือว่ารุนแรงสุดเพราะอัตราตายสูง
อืม
แล้วก็เป็นโควิดรุ่นบุกเบิกแหละรุ่นรุ่นอู่ฮั่นนั่นก็จะอัตราตายค่อนข้างสูงสูงแต่ตอนนี้โควิดมันกลายพันธุ์ไปจนที่อัตราตายไม่สูงแล้วยุคนั้นก็จะต้องมีมาตรการ
ครับ อืม
แล้วก็การคัดกรองต่างๆมันมีถึงขนาดต้องปิดปิดล็อกดาวน์มีอะไรต่างๆนึกออกนะ
ครับ
ช่วงนั้นช่วงนั้นทั้งทั้งทั้งด่านกับทั้งในประเทศก็ทำงานประสานกันการขนส่งสินค้าเราไม่ได้กลัวเขาอย่างเดียวคนเราเรากลัวโรคเชื้อโรคจะเข้าประเทศแต่เราต้องคิดว่าพม่าเขาก็กลัวประเทศเชื้อโรคจะเข้าประเทศเขาเหมือนกัน
อืม อืมครับ
นึกออกนะถ้าเป็นนานาชาติอย่างเงี้ยช่วงนั้นจำได้ไหมว่าสายการบินปิดหมด
อาใช่ครับ
เจ๊งไปไม่รู้เท่าไหร่ตอนนั้นก็ท่าอากาศยานก็เป็นอันว่าปิดไป
อืม
แต่จุดที่ไม่เคยปิดเลยก็คือการส่งสินค้าที่ทางทางเรือเนาะ
อืมทางเรือ
ทางเรือนี่
ครับ
กลายเป็นว่าช่วงที่เกิดโควิดระบาดเนี่ยการส่งสินค้าทางเรือนี่ยิ่งมากกว่าตอนที่ตอนที่ไม่ระบาดด้วยซ้ำไปด้วยเหตุผลอะไรก็อธิบายทางเศรษฐศาสตร์อะแต่ความสำคัญก็คือว่าเราต้องทบทวนมาตรการเพราะทาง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 กรมควบคุมโรคเนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับมาตรการรองรับในภาวะฉุกเฉินอยู่แล้วเนาะเขาก็จะกระจายมาที่เรียกว่า
อืม ครับ อืม
อี โอ ซี อะไรเนี่ยมาตรการฉุกเฉินปุ๊บเราก็จะปรับปรับทันทีว่าจากการที่เคลื่อนไหวมีคนเข้าออกตรวจโดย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 มาตรฐานของพระราชบัญญัติโรคติดต่อ
ครับ
สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนนั้นมี สิบสี่ สิบสาม โรคอันตรายที่ต้องผ่านด่านไม่ได้ แล้วก็ยังมีมีอหิวาตกโรคที่ที่ทางนานาชาติเขาให้ช่วยดูอีกทางท่าเรืออีกแห่งอีกโรคหนึ่ง แล้วก็ปุ๊บตอนนั้นเราก็ปรับมีการประกาศปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าจำไม่ผิดให้โรคโควิดเป็นโรคติดต่ออันตราย มีการปรับตัวปุ๊บการคัดกรองปุ๊บก็จะมีโรคที่
ครับ
สิบสี่ เป็นโรคโควิด แล้วมันก็จะมีการปรับให้เข้ากับสถานการณ์ตลอด อันนี้เป็นความสำคัญก็คือว่า
อืม
คนที่ดูประจำอยู่ตรงนั้นนะจะต้องรู้ว่าตอนนี้สถานการณ์อยู่ที่ไหนรัฐบาลโลกโลกโลกประกาศมาแค่ไหนรัฐบาลไทยประกาศแค่ไหนเพื่อนบ้านแค่ไหน แล้วเราต้องปรับให้โปรโตคอลหรือว่าแนวปฏิบัติของเราอะแต่เราไม่ได้ปรับโดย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 พละการนั้นเราจะมีการประกาศเดี๋ยวให้ไปดูเนี่ยปีปีประกาศโดยลงในราชกิจจานุเบกษาว่าต้องทำยังไง
อืม ครับ
เราก็ปฏิบัติไปตามนั้น
อือฮึ
แต่ที่ปัญหาว่าแต่ได้ไม่ได้ก็ต้องมีบุคลากรก็ต้องมีการฝึกซ้อมมาดี ซึ่งเราก็ฝึกซ้อมมาอยู่ระดับหนึ่งอะเนาะ
ครับ
ก็ตอนนี้ช่วงนั้นอะรุนแรงมาก แล้วก็ปัญหาคือคนเยอะมากอะไรวุ่นวายไปหมด เราก็คงเห็นว่ามันเป็นไปทั้งประเทศเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็พอผ่านช่วงนั้นมาล่าสุดเนี่ย เขาประกาศลดระดับโรคโควิดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ด่านก็จะกลับไปเท่ากับมาตรฐานปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คือว่าเราจะดูโรคติดต่ออันตราย
ครับ
สิบสาม โรคกับที่ดูให้กับองค์การระหว่างประเทศก็คืออหิวาตกโรคอีกโรคหนึ่งก็เป็น
อืม
เป็นสิบสี่โรคก็ยังมีโรคนิดๆหน่อยๆที่เป็นแต่ว่ามันนี่พบน้อยนะเอาเป็นว่าหลักๆที่เราดูกันทุกวันก็จะมีประมาณนี้แหละ
ครับ ก็คือหนักหน่วงในช่วงของ ก็เป็นยุคโควิดจริงๆตรงนั้น
โควิดนี้หนักมากเพราะว่าเราไม่นึกว่าขนาดของของการระบาดมันใหญ่ขนาดนั้นแล้วข้าราชการเราเองเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าพองานมาเยอะๆมันเพิ่มจำนวนคนไม่ได้
ครับ อืม
นี่ขนาดว่าข้าราชการเราใช้กำลังภายในสุดๆแล้วคือมีอยู่ช่วงหนึ่งกรมควบคุมโรคได้จ้าง พนักงานเรียกไม่ถูกอะเฉพาะกิจอะนะหกเดือนนะนะ
อืมครับครับ
มาช่วยแปดคนในห้าด่านอะถึงได้ทำให้เหตุการณ์มันผ่านไปได้คือถ้าไม่มีคนที่เก่งมาช่วยก็บดีคนพวกนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มาจ้างคนไม่รู้เรื่องนะจะไปจ้างพวกที่เกษียณแล้วอะไรแล้วที่เพิ่งเกษียณไปสักปีนึงเนี่ยซึ่งเขาทำงานเก่งบางคนเป็นระดับหัวหน้าแผนกเนี่ย
อืม ครับ
อันนี้มาช่วยมาช่วยที่ท่าเรือมาช่วยที่สนามบิน ทำให้งานซึ่งซึ่งที่แรกคิดว่ามันจะท่วมแล้วก็จะสู้ไม่ไหวเนี่ยก็สามารถจะปรับตัวสู้ได้เพราะว่าการความอ่อนตัวของทางรัฐบาลที่จ้างคนมาเพิ่มเนี่ยต่างๆซึ่งตอนนี้พวกนี้ก็ไม่ได้จ้างแล้ว
อืม อืม
เหตุการณ์ก็กลับมาค่อนข้างปกติอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะก็
ก็เรียกว่าในในช่วงตอนที่ปัญหาหนักๆตอนนั้นเราก็มีการแก้ไขปัญหาใช่ไหมคือด้วยการเสริมบุคลากรตรงนี้เข้าไป
ใช่ใช่เฉพาะกิจเข้ามา
นะครับ เฉพาะกิจตรงนี้เข้ามาช่วย แล้วในปัจจุบันครับคุณหมอในส่วนของด่านควบคุมโรคต่างๆตอนเนี้ยในปัจจุบันเนี่ย อ่ามีปัญหาในการทำงานอะไรที่เป็นปัญหาในช่วงเวลานี้บ้างหรือเปล่าครับ
ตอนนี้การทำงานราบรื่นดีนะการทำงานด่านเนี่ยราบรื่นมาตลอดผมตอนที่เกิด
อืม
เกิดโรคโควิดอ่ะยกตัวอย่างเพราะโควิดเป็นเรื่องที่หนักสุดโดนกันแน่แล้วก็ให้ว่าเขต ให้ให้ไปอธิบายว่าแต่ใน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 เขตเนี่ยเขตเขตเขตสุขภาพของเราเขตที่ห้าเนี่ยว่าปัญหามีมากเลยเพราะว่าปัญหานั้นมันมีตลอดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าความพร้อมของด่านในการเจอปัญหาเนี่ย
ครับ อืม
ก็คือพร้อมมานมนานแล้วเพราะว่า คำว่าควอรันทีนเนี่ย มันเกิดมาจากที่เอามาใช้กันทั่วไปในวงการสาธารณสุขเนี่ยความจริงมันเกิดมาจากพวกด่านไงเป็นด่านป้องกันโรคของพวกชาวเวนิสนะก็คือว่า
อืม
แต่ก่อนเขาสังเกตว่าถ้าเกิดเรือมาจากต่างประเทศเนี่ยมาเทียบมักจะเอาโรคระบาดมาด้วย ทางทะเลเอเดรียติกเขาก็ให้ให้จอดเรืออยู่หน้าท่าสามสิบวัน
อืม
เรียกว่า thirteen
ครับ ครับ
thirteen ปรากฏว่าเอ๊ะ thirteen ก็ยังมีปัญหาเพราะท่าเรือเวนิสเนี่ยบอกว่าเอาสี่สิบวันเลย พอครบสี่คนเขาพบว่าถ้าเกิดจอดสี่สิบวันแล้วลูกเรือไม่เป็นไรเนี่ยขึ้นมาก็จะไม่เอาโรคมาแล้วเพราะถ้าติดก็ติดในเรือแล้วถ้าเกิดป่วยก็หายแล้วอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
ก็เลยเป็น quarantine ความนี้มันเริ่มจากด่านเพราะฉะนั้นมาตรฐานงานด่านเนี่ยถูกวางมาบนบนแผนที่จะต้องเผชิญเหตุอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะเกิดเรื่องร้ายขนาดไหนถ้าเป็นทางโรคติดต่อเนาะด่านก็มักจะได้เพราะว่ารากฐานมันเป็นมันเป็นตัวปืนที่ว่าทำงานด้านนี้มาโดยตรงอยู่แล้วปัญหาก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งบุคลากรไม่พอทรัพยากรไม่พอข่าวสารไม่ทันการหรือว่าบางทีงานงานเยอะเกินไปมันมางานมากระชั้นกระชั้นกระชั้นเนี่ยนะ
อืม
ก็แต่ว่าเราก็ที่ผ่านมาศักยภาพเราก็แก้ไขได้
อืม
ก่อนหน้าครั้งนี้เราก็ก่อนหน้าครั้งโควิดเราก็เคยเจอเรื่องร้ายๆมาอย่างเช่น ไข้หวัดนกแต่ไข้หวัดนกพอดีมันมาสองสายมันมากับนกบินด้วยถ้าจะมาทางพื้นจริงๆก็จะมีพวกอีโบลาพวกโรคซาโรคซาก็มีหมอที่เขาหมอต่างอิตาลีที่เขาติดที่เวียดนามก็เข้ามาประเทศเราเราก็รับแล้วก็เอามารักษามาเสียชีวิตที่บำราศคือประวัติการทำงานของพวกด่านนี้ค่อนข้างจะ
อืม ครับ
ค่อนข้างจะ ผลงานดีมามาแต่ไหนแต่ไรละโอเคนะทุกๆประเทศก็ค่อนข้างจะผลงานเพราะว่าอย่างที่บอกประสบการณ์รากฐานของเราเป็นหลายร้อยปีที่ที่ตั้งแต่ยังไม่รู้จักทฤษฎีเชื้อโรคอ่ะแค่กักเรือไว้เพื่อจะให้ปลอดภัยก็ทำกันมาแล้วจนหลังๆนี้รู้จักเชื้อโรครู้จักอะไรงานมันก็จะค่อนข้างดีขึ้นโอเคนะ
อืม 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 ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น เป็นความเชื่อมั่นนะครับ คุณผู้ชมครับว่าในแต่ละด่านที่เรามีการควบคุมในเรื่องของโรคติดต่อเนี่ย แต่ละที่นะฮะก็ปฏิบัติงานแล้วก็ในเรื่องของการดูแลการควบคุมเนี่ยก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ เรียกได้ว่าไม่ ไม่น่าห่วงในเรื่องของโรคติดต่อ ในมุมมองใน ต่อไปใน ในอนาคตเรื่องของการทำงานเนี่ยคุณหมอมีอะไรที่ เป็น เป็นในเรื่องของการทำงานหรือว่า มุมมองในเรื่องที่การป้องกันในโรคติดต่อในด่านเนี่ยมีอะไรที่อยากจะ แนะนำหรือว่าฝากคุณผู้ชมอีกไหมครับ
คือความมั่นใจปกติเนี่ยตอนตอนที่เราสมัยที่เราใช้ ไอ้พระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อปีสองห้าสองสามเนี่ยมันก็จะผูกกับไอ้ กฎอนามัยระหว่างประเทศปี หนึ่งเก้าหกเก้า ตอนนั้นนะกฎก็คือว่าถ้าเวลาเกิดโรคข้ามกันระหว่างประเทศเนี่ยทางแก้ของเราคือตัดตัดการติดต่อซะปิดด่าน
ครับ
อันนี้เป็นท่าไม้ตายนะ
อืม ครับ
แต่พอมาเป็นปี สองห้าห้าแปด คือกฎอนามัยระหว่างประเทศที่เราประกาศใช้เมื่อปี สองพันห้า เนี่ย มันบอกว่าจะให้จะให้ไปแก้ไขที่ต้นกำเนิดอย่างตอนที่มันทำสำเร็จก็คือตอนที่ตอนที่เกิดอีโบลาระบาดที่แอฟริกา มันกระจายไปทั่วโลกนั่นแหละแต่พวกทุกทุกคนในทุกคนก็ช่วยกันไปที่แอฟริกาไปกำจัดต้นตอ
อืม ครับ
คิดว่าแผนนี้ดี แต่พอมาเกิดเรื่องโควิดเนี่ยปรากฏว่าแผนเนี่ยไม่ work เพราะว่าปริมาณงานมันเยอะมากมันล้อมไม่ทัน
อืม
คิดว่าจะไปล้อมมันที่ต้นกำเนิด ก็เลยต้องกลับไปใช้ของเก่าอีก
อืม ครับ
ก็กลับไปใช้ของเก่าอีก เพราะฉะนั้นข้อมั่นใจคือว่าถ้าเจออะไรที่หนักบ่ากว่าแรงเนี่ย เราสามารถจะทิ้งเรื่องปัจจุบันแล้วกลับไปใช้โปรโตคอลเก่า ซึ่งโปรโตคอลเก่าคือการตัดการเคลื่อนที่ต่างๆ
อื ม
เหมือนกับล็อกดงล็อกดาวน์เลยเนี่ยมันได้ผลอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าบางคนไม่เคลื่อนที่ไปไหนบังคับนี่ไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรื่องอะไรมากๆ เรากลับไปใช้โปรโตคอลเก่า ขณะเดียวกัน
อืม
อันเอ่อการมองไปในอนาคตเนี่ย ตอนนี้ได้ไปดูดูเหมือนกับมีคนจากกรมมาดูงานที่สถานีที่สนามบินที่สิงคโปร์เนาะ
ครับ
กับสนามบินที่เอมิเรตไม่รู้ว่าที่ดูไบหรือที่อาบูดาบีเขาพยายามจะปรับปรุงโดยว่าที่บริเวณหน้าด่านเนี่ยจะไม่มีคนเลย
อืม
เขาจะเดินผ่านไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีถ้าเกิดตรวจวัคซีนวัคซีนแล้วอะไรแล้ว มันก็จะมีขึ้นในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไอ้กล้องมันจะจำหน้าคนได้
อืม ครับ
แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆ ถ้าเดินทะลุไปจนเรียกสุดทางแล้วเอาเรียกแท็กซี่ได้เดี๋ยวแสดงว่าทุกอย่างที่วัคซีนขาดหมด ถ้ามีปัญหาว่าคนนี้ประวัติวัคซีนไม่ได้ชัดปุ๊บ มันจะต๊อดต๊อดต๊อดปรากฏว่าประตูข้างๆเนี่ยผนังเนี่ยมันจะมีเจ้าหน้าที่หลุดออกมาจริงเจ้าหน้าที่ยังมีอยู่เยอะมาก
อืม
แต่ไม่ออกมาเจอกับคนที่เข้าประเทศเลย
อืม ๆ
ก็คือก็คือลดการสัมผัส
ครับ
เอออันนี้เป็นพัฒนาที่ว่าถ้าเป็นเชื้อโรคที่ร้ายแรงมันจะมีความปลอดภัยมากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือของเก่ามีความเข้มแข็งอยู่ระดับหนึ่งปัจจุบันปัจจุบันก็โอเค
อืม ครับ
ถ้าสู้ไม่ได้สามารถจะถอยไปใช้ของเก่าได้ก็คือก็คือล็อกดาวน์อะไรไปซึ่งมันอาจจะทำลายเศรษฐกิจอะไรแต่ก็พวกเราก็ทำมาแล้วเดือนมีนาเมษาเมื่อปีสองห้าหกสี่เนาะ
อืม ครับ
หลังจากที่เกิดเรื่องที่ที่แพกุ้งเนี่ยตอนนั้นก็จำได้ว่าล็อกดาวน์จนน้ำมันถูกเลยเพราะไม่มีคนขับรถ
อืม อืมใช่ ใช่
แล้วก็แล้วในอนาคตถ้าจะพัฒนาต่อไปเนี่ยเครื่องป้องกันระบบที่ว่าคนจะไม่สัมผัสกัน เอ ไอ ที่จะว่าคนที่ไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาเผชิญหน้ากัน สามารถจะใช้การส่งแล้วก็ไอ้ส่งเป็นไอ้สัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆก็เข้ามาตอนนี้เนาะก็ก็น่าจะกลุ่มนี้มันน่าจะเป็นการที่ถูกพัฒนาได้เร็ว เพราะว่ามันว่าด้วยเรื่องการเดินทางระหว่างประเทศการค้าขายอะไรต่างๆเข้าใจเนาะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นทุกๆประเทศก็องค์การระหว่างประเทศที่ควบคุมก็เข้ามามันมีส่วนร่วมอย่างเช่นว่าถ้าเป็นบกนี่ไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นทางเรือเขาจะมี International Marine Organization ทางอากาศนี่มีสองอันเลยมี ไอ เค โอ เรื่องขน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 เอ ผู้โดยสารแล้วก็มีไออาต้าที่ว่าด้วยเรื่องการขนส่งสินค้าทางอากาศสององค์การควบคุมเพราะฉะนั้นมาตรฐานมันน่าจะพัฒนาได้เร็วนะถ้าที่ดูจากประวัติที่ผ่านมามันน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวต่อไปจะมีขนส่งอวกาศกันอีกแล้วใช่ไหม
อืม
มันก็ยิ่งจะคงก็ต้องคิดอะไรกันอีกว่าถ้าเกิดมาจากต่างดาวทำกันนี้เขาก็เตรียมกันไปแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ก็ไปยังไปไม่ถึงขั้นนั้นโอเค
ครับ อืมครับก็เรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยการทำงานของเราก็เข้มข้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าในอนาคตมันก็จะมีการพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับคุณผู้ชมในเรื่องของการปฏิบัติอาจจะมีเรื่องของการทำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้งานทำให้ในเรื่องของการควบคุมโรคติดต่อของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานที่มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เอาล่ะวันนี้เรียกได้ว่าก็ได้ความรู้นะครับได้มากพอสมควรเลยนะครับที่ท่านคุณหมอนะครับท่านนายแพทย์พรานไพรสุวรรณนะครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ห้าจังหวัดราชบุรีได้มาพูดคุยกับเราขอบคุณคุณหมอมากนะครับผม
ครับดีครับ
ครับแล้วกลับมาพบกับรายการคุยกับคนเด่นได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ดีครับ